มนุษย์ล่องหนตอนที่หนึ่ง เช้าหน้าหนาวลมแรงวันหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงัดอีปิง ตอนนั้นคุณนายฮอลดีใจมากที่ได้มีลูกค้าในช่วงนี้ของปีนางไม่สนเลยว่าทำไมชายคนนี้มีท่าทางการแต่งตัวแปลกๆน่าสงสัยแล้วยอมให้เขาเช่าห้อง
โอ้ไงเท็ดดี้
คุณจะให้ผมไปซ่อมนาฬิกางั้นเหรอครับ
โอ้ใช่เลยทางนี้นะ โอ้ ขอโทษทีนะคะ อาหารของคุณค่ะแล้วให้คุณเท็ดดี้เฮนฟรีเช็คนาฬิกานั่นได้หรือเปล่าล่ะคะ
ได้สิแต่หลังจากนี้ผมอยากจะขออยู่คนเดียวไม่อยากจะให้ใครมากวนด้วยนะเข้าใจนะ
เออได้ค่ะโอ้เขาคงจะไปประสบอุบัติเหตุมาหรืออะไรนะท่านคะหลานฉันเคยประสบอุบัติเหตุค่ะ
อืม
เขาบาดเจ็บแล้วก็ได้รับการผ่าตัดเหมือนกันเขาโดนผ้าพันแผลพัน
แค่นั้นละนะถ้าผมต้องการอะไรจะเรียกแล้วกันขอบคุณ
ท่านคะ
ขอตัวนะ แน่นอนคุณนายฮอลรู้สึกไม่พอใจที่ชายคนนั้นทำพฤติกรรมหยาบคายแล้วไม่ชอบเขาทันที คุณเท็ดสนใจเขาตั้งใจทำงานช้าๆเพื่อจะได้ฟังบทสนทนาชายคนนั้นแต่ชายแปลกคนนั้น ดูจะไม่มีอารมณ์จะคุยแบบเพราะๆให้ตายเถอะจะใช้เวลาซ่อมนาฬิกานานอีกแค่ไหนรีบๆเสร็จเถอะนะ อ๋อโอเคเสร็จแล้ว การซ่อมนาฬิกาเนี่ยเราต้องรอบคอบนะ คุณฮอคุณปล่อยให้ชายแปลกๆเช่าห้องทำไมล่ะเนี่ยชายแปลกๆเหรอก็พันผ้าอะไรขนาดนั้นถ้ามีคนมาอยู่ในบ้านผมแบบนั้นนะผมจะต้องขอดูหน้าหน่อยเป็นอย่างน้อย พันผ้าอะไรขนาดนั้นเป็นอาชญากรได้เลยนะผมบอกเลย แล้วก็นิสัยไม่ดีด้วยมารยาทก็ไม่ดีผมบอกเลยนะคุณระวังเอาไว้เลย คุณให้คนแบบไหนเช่าห้องกันเนี่ยโห
เขากำลังเล่นอยู่นั่นแหละที่สำคัญทีนี้คุณก็อยู่ส่วนคุณฉันก็อยู่ส่วนฉัน
เช้าวันถัดมาก็มีพัสดุของชายแปลกมาถึงที่โรงแรม มาสักที มาทางนี้เร็วเร็วเข้าสิระวังด้วยเป็นอะไรเนี่ยเร็วเข้าเอามาเร็วๆฉันรอทั้งเช้าแล้วนะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมห้องรกอย่างนี้
ก็จดบิลลงไปแล้วกันฉันจะชดใช้ทีหลังขอทำงานสงบได้ไหม
หนึ่งชิลลิงถ้าอย่างนั้นก็เป็นที่น่าพอใจนะคะท่านขอบคุณ
ไม่ใช่แค่ที่เขาพันหน้าพันตัวเท่านั้นเขาทำตัวแปลกๆตลอดเขาทำงานหนักเหมือนทาสในห้องคนเดียวแล้วเขาก็สร้างแต่เสียงแปลกๆออกมาจากห้องนั้น เอ้ย แบบนี้ไม่มีทางทำได้สำเร็จแน่ไม่มีทางให้ตายให้ตายตอนเขาออกไปข้างนอกเขาก็จะชอบออกไปตอนเวลาแสงอรุณเขาจะแอบแอบเดินออกไปจากมุมมืดทำให้เด็กๆและประชาชนอีปิงตกใจ เขาไม่ทักใครไม่คุยกับใครเรื่องราวแปลกๆเริ่มถูกเล่าต่อกันเกี่ยวกับเขาในหมู่บ้าน เขาต้องเป็นอาชญากรหนีมาแน่เลย
ห้องเขาก็มีเสียงแปลกๆบางคนก็บอกว่าเขาเหมือนวิญญาณเร่ร่อนตอนตกเย็นเลยนะ
ไม่แน่เขาอาจจะเป็นแวมไพร์นะเขาเลยปิดหน้าไง
ก็ไม่เคยเข้าโบสถ์เลยด้วยนะ
เขามีขวดประมาณหนึ่งพันหนึ่งขวดในห้องเขาอาจจะมีคนทำยาเขาทำยาแปลกๆแน่เลยล่ะ
เขาเป็นแค่คนบ้านะคงไม่มีภัยหรอก
ด็อกเตอร์คัสสนใจเขามากขึ้นทุกทีไม่มีใคร ที่เขาจำได้ที่ทำให้เขาสนใจได้ขนาดนี้ ด็อกเตอร์คัสตัดสินใจไปหาเขา นี่อะไรเนี่ย
อ๋อขอโทษที่ผมมารบกวนนะแต่ผมกำลังเก็บระดมยาให้กับพยาบาลของเราน่าสงสารจริงเออมีอะไรจะบริจาคไหมครับถือว่าทำบุญเถอะนะครับ
ขอดูก่อนนะ
อ๋อคุณทำวิจัยเหรอครับ
วิจัยเหรอ
โอ้โหงานใหญ่ด้วยสินะ
ฉันอยากจะทำงานต่อแล้ว
คุณวิจัยเรื่องอะไรล่ะ
เอานี่ไปเลยยาน่ะ
โอ้โหคุณทำได้ยังไงอ่ะ คุณทำให้แขนเสื้อชี้ขึ้นมาอย่างนั้นได้ยังไง
โอ้ฉันทำได้มากกว่ายกแขนเสื้อด้วยซ้ำ ไปซะเถอะ
มีอะไรเหรอคะด็อกเตอร์คัส ด็อกเตอร์คัส
ด็อกเตอร์คัสรีบวิ่งไปที่บ้านของบาทหลวง
ผมสาบานเลยผมเห็นแขนเสื้อเขาลอยได้ไม่มีแขนไม่มีมือไม่มีอะไรเลย
ฮะ จริงเหรอ
ผมเห็นชัดเจนมั่นใจมากมันไม่ใช่แค่นั้นนะที่แปลกที่สุดคือเขาหยิกจมูกผมผมรู้สึกจริงๆถึงนิ้วเขามันอยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่เห็นมันนิ้วเขาแขนเสื้อเขาไม่มีอะไรเชื่อผมมันไม่มีอะไรแต่เขามีมือจริงๆ
<laughs> เรื่องราวมันแปลกจริงๆนะเนี่ย ตอนเช้าตรู่ในขณะที่ทั้งโลกกำลังหลับกันอยู่บาทหลวงกับภรรยาเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากบ้าน ฮะ ใครเน่ะ ไม่มีใครเลยนี่ ใครเพิ่งออกจากบ้านมาเนี่ย
โอ้แล้วก็กล่องเงิน
ได้ยินไหมบาทหลวงโดนโจรขึ้นบ้านน่ะ
อะไรนะ ตอนไหนอ่ะเมื่อเช้านี้เองอ่ะ
โอ้จริงเหรอเนี่ย
โอ้ตายแล้วโอ้ได้ยินได้ยินไม่น่าเชื่อเลยเนาะโอ้ยน่าสงสาร
ขโมยขึ้นบ้านของหมอ ขโมยขึ้นบ้านฮอลหรือว่าแขกของนายเป็นโจร คุณกับคุณนายฮอลเข้าไปที่ห้องของคนแปลกหน้านั้น ประตูแง้มอยู่ พวกเขาเลยเข้าไปแต่ทันใดนั้น
โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฟอร์นิเจอร์เสียสติแล้ว
โอ้ ชายชายแปลกคนนี้ทำอะไรกับเฟอร์นิเจอร์ของฉัน เขาชั่วมาก เขาเสกวิญญาณใส่มัน เก้าอี้นั่นน่ะ เก้าอี้ที่แม่ของฉันเคยนั่งด้วย เก้าอี้นั่นมันโจมตีฉันได้ยังไงกันเนี่ย โอ้ โอ้ชายผู้นั้น
อยู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงกริ่ง
เขาเรียกหาอาหารเช้า
แต่เขาเข้ามาได้ยังไง เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
คุณนายฮอล คุณนายฮอล คุณนายฮอลคุณนายฮอลทำไมอาหารเช้าผมยังไม่มาคิดว่าผมอิ่มทิพย์หรือยังไง
ก็นะ ทำไมยังไม่จ่ายเงินล่ะคะ
ผมบอกแล้วไงผมได้เงินช้ารอบนี้
ถ้างั้นก็รออาหารเช้าไปก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ย งั้นก็เอาสิ่งนี้ไปก่อน
ไหนบอกว่าไม่มีเงินไง
ผมเพิ่งเจอมัน ผมเพิ่งเจอ
ไปเจอมาจากไหนล่ะคะ
หมายความว่าไง
ฉันสงสัย ฉันอยากจะรู้ว่าไปเอามาจากไหน ฉันมีหลายคำถามเลยด้วย ฉันอยากจะได้คำตอบให้ครบด้วยล่ะค่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าคุณเอาเงินมาจากไหน แล้วคุณทำอะไรกับเฟอร์นิเจอร์ของฉัน และฉันอยากจะรู้ว่าคุณเข้าห้องได้ยังไงกัน เพราะเราไม่เห็นคุณออกหรือว่าเข้าห้องเลย
หยุดหยุดหยุดคุณไม่รู้นะว่าผมคือใครหรือเป็นอะไรดูนี่สิ
ตายแล้ว เห็นหรือเปล่านั่นน่ะตายจริงอะไรเนี่ย
เปิดประตูเปิดประตูผมเจ้าหน้าที่จัฟเฟอร์เปิดประตู เราอยากจะคุยกับคุณเรื่องการปล้นที่บ้านของบาทหลวงหน่อย โอ้โอ้ย นายจะต้องชดใช้นายต้องชดใช้ เราจับได้แล้ว เขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว